แรกเลยดีกว่าค่ะ
หมายเลขแรกนะคะ เนทเอา เลขเจ็ดค่ะ
นี่ใครมีหมายเลขเจ็ดบ้างขอเสียงหน่อย เออหมายเลขเจ็ดนะคะ น้องเนสของเราเลือกไปแล้วหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขต่อไป
เลขเจ็ดก็ต้องห้าเลยครับ
เออเอาสิหมายเลขห้าค่ะตอนนี้เจ็ดกับห้าผ่านไปแล้วคือเอาอยากจะบอกว่าซ้ำกันก็ได้นะเออซ้ำกันก็ได้
ซ้ำได้เหรอครับ
ซ้ำได้ซ้ำได้นะคะอ่ะตอนนี้นะคะเจ็ดกับห้าออกไปแล้วหมายเลขต่อไปค่ะนะคะคุณมิวสิกค่ะ
ผมเอาเลขแปดแล้วกันครับ
หมายเลขแปดค่ะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่
เออเอาสิเอาสิ
อ่ะ
เดี๋ยวนะคือตอนแรกจะเลือกห้าเพราะว่าเป็น วี ห้า มาจาก เอ ห้า แล้วก็จะเลือกเลือกแปดเพราะว่าเกิดวันที่แปด
โอ้โห
หมดแล้ว อายุก็สิบแปดเองบ้าเขาไม่มีเลขสิบแปดหรอกถ้าสิบเอ็ดเดี๋ยวก็ถีบเลย เอาเป็นเลข
อะไรอะไร
นึกเหมือนเล่นบิงโกเลยพี่บอกเขาเหมือนเล่นบิงโก
เออเหมือนเหมือนเหมือนบิงโกเลยอ่ะ
เลข เลขหกก็แล้วกันค่ะเพราะเกิดเดือนหก
อ่าหมายเลขหกค่ะตอนนี้จริงๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเออเลยตัวหนึ่งนะคะ
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง เลขอะไรดีอ่ะเลขอะไรดี
คุณต้นคุณต้นตอนนี้เนี่ยเรามีหมายเลขห้า
ครับ
หมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขหกใครมีครบสี่ตัวยกมือ อือ
ห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหม
อ๋อ คุณต้นขา
อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นเลขนี้เลย
จะจะบอกว่าทำยังไงก็ได้อย่าให้มาเกินสี่คนไม่งั้นเราจะแย่ เพราะของรางวัลเรามีสี่ชิ้น
ไม่เลือกก็ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วกัน
หมายเลขเก้าค่ะใครมีครบแล้วนับหนึ่งถึงสามค่ะ หนึ่งสอง สามอ่าพอแล้วพอแล้วจบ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 ค่ะ มาแล้วอ่ะ สี่ท่านหันไปด้านหลังจ้ะให้ศิลปินของเราช่วยดูซิว่ามีครบหรือเปล่าอ่ะช่วยกันดูช่วยกันดูเลยช่วยกันดู มีหมายเลขห้าหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดนะ แล้วก็มีหมายเลขแปดหมายเลขเก้าครบไหมคะครบนะ เย้ เยี่ยมเลย มีครบแบบนี้เราก็มีของรางวัลมาแจกให้นะคะอ่ะเดี๋ยวรอให้นะคะศิลปินของเราแจกให้ นะคะ และเดี๋ยวเรายังมีของรางวัลอีกนะที่ให้ร่วมสนุกกันแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะคะอ่ะสี่ท่าน ได้ไหมได้ไหม
ดีเนอะแจกแบบนี้ฟรีน่ะ
คุณโบ เดี๋ยวสิเดี๋ยวเราให้มาร่วมสนุกด้วยใช่ไหมตอนตอนหลังจากคอนเสิร์ตจบให้มา meet and greet นี่เห็นไหม
ใช่ใช่ ไม่รู้มีใครบ้างแต่ <laughs> น่าจะมีสองคนนี้แน่ๆแหละ
เออ
มีว่ามีว่ารู้ว่ารู้ตัวยัง
เดี๋ยวจะมีทุกคน
เออนี่ไม่รู้
ยังไม่รู้ เลยเออศิลปินก็
ก็ได้เจอแหละได้เจอแหละ
เซอร์ไพรส์เนาะวันนี้จะได้เจอกับแฟนคลับของเราด้วย ได้รับบัตรกันหรือยังคะอ่ารับบัตรกันเลยจ้ะแล้วก็ร่วมถ่ายรูปกันนะด้าน หน้า
The Winner ดีกว่า The Winner มอบให้
อ่า โอเคอ่าถ่ายรูปก่อน
โอ้ชอบมากเลยค่ะ นี่แต่งตัวได้เจอจลัดเกิดมากๆ มาจากที่ไหนคะมาจากที่ไหน ไปนะ ไปเดทอ๋อ แล้วทำไมถึงแต่งตัวอย่างนี้คะ ใต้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  มาจากภาคใต้อ๋อนี่มาตรง
ภาคใต้
ตรงเพื่อมาเชียร์ไบเนสวันนี้เลย
เดี๋ยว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 
โอ้โห ทำแบบนี้รักไหมเนี่ยรักไหมเนี่ย
รักรักมากเลยครับผม
บอกรักกันเป็นเป็นภาษาใต้หน่อยได้ไหม
เออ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 
พูดดิ